โยคะท่าธนูหักท่าใหม่จากครูไต้หวัน โยคะการออกกำลังกายที่กำลังได้รับความนิยมจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยคำสัญญาว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนเป็นร่างที่บอบบาง แข็งแรง และมีความยืดหยุ่น แม้ในไต้หวัน คลาสเรียนโยคะก็สามารถพบได้ทั่วไป สาวๆที่มาเรียนทุกคนต่างก็ดิ้นรน กระตือรือร้นที่จะดัดตัวให้ไปอยู่ในท่าทางต่างๆ ในขณะที่ผ่อนคลายและก็เพลิดเพลินใจ แต่น่าเสียดายที่ใน Taichung ผู้ที่กระตือรือร้นอาจจะเป็นครูผู้สอนนะสิ ครูสอนโยคะรายนี้เริ่มด้วยการแนะนำท่าธนู ท่าที่ผู้ฝึกต้องนอนคว่ำมือสองข้างจับที่ข้อเท้า จากนั้นก็พยายามยกระดับมือและเท้าให้สูงขึ้นไปด้านบน ในระหว่างขั้นตอนการยืดตัว นักเรียนหญิงรายหนึ่ง คว้าช่วงเวลาหายาก แล้วก็รีบเข้าไปขอคำแนะนำจากคุณครู ที่พยายามช่วยดันเธอให้ยืดให้ถูกท่า แต่น่าเสียดายที่ครูรายเนี่ยพยายามมากเกินไปนิดนึง จนกระดูกโคนขา ซึ่งเป็นกระดูกขนาดใหญ่ที่ต้นขาของนักเรียนหักป๊อก แม้ว่าครูสอนโยคะจะได้ขอโทษขอโพย และพยายามที่จะจ่ายเงินชดเชยให้ ทว่าอดีตนักเรียนรายเนี้ยยืนยันว่าจะยื่นฟ้องแน่นอน บางทีน่าจะไปโรงเรียนวิชานั่งสมาธิด้วยกันด้วยเนาะเผื่อจะช่วยอะไรบ้าง